มีอะไรหรอ
อ๋อเปล่า ไม่มีอะไรอ่ะ
นายคงกำลังคิดอยู่ใช่ไหมล่ะว่าฉันเนี่ยไม่น่าจะกล้ามานั่งกินบะหมี่เกี๊ยวข้างทางแน่นอน ฉันจะบอกอะไรให้บะหมี่เกี๊ยวเนี่ยร้านโปรดของฉันเลย <laughs>
ว่าแต่ คุณโอเคนะ ก็ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณทั้งทีอะ แทนที่คุณจะได้กินร้านอาหารหรูๆที่มันพิเศษพิเศษ แต่คุณต้องกลับมาอยู่ที่เนี่ย มานั่งกินบะหมี่เกี๊ยวข้างทางอะไรแบบนี้กับผม
แล้วใครว่านี่ไม่พิเศษล่ะ บะหมี่เกี๊ยวข้างทางในร้านโปรดของฉัน นายรู้ไหมว่าฉันไม่ได้กินมานานแค่ไหนแล้ว บะหมี่เกี๊ยวธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละพิเศษที่สุด
อ้าวเหรอ เอ้ยแต่ เมื่อกี้ผมสั่งธรรมดาไปนะไม่ได้สั่งพิเศษ
นี่